ผมชอบเดินป่าคนเดียว มันสงบดี แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ เลยก็ตาม ผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนเจอกับกระท่อมเก่าๆ หลังหนึ่ง มันดูทรุดโทรมมาก เหมือนไม่มีใครอาศัยอยู่มานานแล้ว ผมตัดสินใจเข้าไปสำรวจข้างใน ข้างในมืดมาก ผมคลำทางไปเรื่อยๆ จนเจอโต๊ะตัวหนึ่ง บนโต๊ะมีหนังสือเก่าๆ เล่มหนึ่งวางอยู่ ผมหยิบมันขึ้นมาเปิดดู ในนั้นมีแต่รูปภาพแปลกๆ และภาษาที่ผมอ่านไม่ออก ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ผมรีบวางมันลง ทันใดนั้นเอง ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ ดังมาจากข้างหลังผม ออกไป ออกไปจากที่นี่ ผมหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นมีใคร ผมเริ่มกลัวแล้ว ผมตัดสินใจวิ่งออกจากกระท่อมทันที ผมวิ่งออกมาสุดชีวิตจนกระทั่งถึงทางออกป่า ผมหันกลับไปมองกระท่อมหลังนั้นอีกครั้ง มันยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น ผมรู้แล้วว่า ป่านี้มีอะไรซ่อนอยู่ มันไม่ใช่แค่ต้นไม้และสัตว์ป่า แต่มันคือความลับที่น่าสะพรึงกลัว ที่ผมไม่อยากรู้ไปมากกว่านี้อีกแล้ว